โลกใบนี้รักทุกอย่างที่มีให้มันคงเดิมให้มันสวยงามตลอดไป รัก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 ร่วมกันดูแลให้โลกสดใส รักห่วงใยสิ่งแวดล้อมพร้อมใจกันปลูกต้นไม้
กระเป๋าใบโปรดมีร่องรอยขีดข่วนทั้งด้านนอกและด้านใน ชวนให้คิดไปว่าป๋าเต๊ดยุทธนาคงใช้กระเป๋าใบนี้มานานนับ10 ปี แต่ผิดคาดค่ะ เพราะมันเก่ามาตั้งแต่ก่อนวางจำหน่าย นี่เป็นกระเป๋าสะพายไฟถาดที่มีอายุกว่า 20 ปี ฝีมือของนักคอมพิวเตอร์กราฟิก2พี่น้องแดเนียลและมาคัสไฟทากที่ช่วยกันคิดกระเป๋าที่สะดวกสบายยามปั่นจักรยานไว้ใช้เอง จากผืนผ้าใบคลุมรถบรรทุกที่ใช้มาไม่ต่ำกว่า 5 ปีนำมาดีไซน์วางลายกลายเป็นกระเป๋าที่ทนทาน ตะเข็บข้างที่มาจากยางในรถจักรยาน และหูสะพายที่มาจาก safety belt หรือเข็มขัดนิรภัยไม่ใช้แล้ว ก็ล้วนเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้ป๋าเต๊ดยุทธนาชื่นชอบจนสะสมไว้นับ10 ใบ แต่ที่มาที่ไปในกระบวนการผลิตและไอเดียรักโลก ยังทำให้ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ยกให้กระเป๋าเหล่านี้เป็นมากกว่าสินค้า แต่เป็นอีกวัฒนธรรมที่สะท้อนวิถีชีวิต ทั้งการใช้จักรยาน การลดปัญหาขยะ จัดแสดงทุกขั้นตอนการออกแบบไว้ที่พิพิธภัณฑ์ The Design Museum ในเมืองซูริก ซึ่งป๋าเต็ดมองว่าสินค้าที่เกิดจากการรีไซเคิลที่ใส่ความคิดอย่างสร้างสรรค์อย่างเพิ่มมูลค่าให้กับทั้งสินค้าและผู้ใช้เอง
ที่เราชื่นชอบ Product ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราชอบสีสันวัสดุของมัน เราชอบปรัชญาในการทำงานของมัน เราอยากสนับสนุน คนที่นักธุรกิจที่ถึงแม้ว่าจะทำธุรกิจเพื่อความเติบโตทางธุรกิจแต่ในเดียวกันเขาก็ไม่หลงลืมที่จะ ทำโดยไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมที่มาเขาน่าสนใจแล้วเขาเอาความเป็นดีไซเนอร์ของเขาเนี่ยเข้าไปทำให้เรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติเรื่องของการ reuse recycle มันเป็นเรื่องไม่น่าเบื่อ คือการ reuse recycle บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อเป็นเรื่องว่าเอาของเก่ามาใช้แต่นี่ไงฮะคือถ้ามันผ่านกระบวนการคิดอีกชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็ให้ product ที่แบบ ที่สวยงาม
ใบนี้นะคะคุณผู้ชมสีสันสดใสมาก และดิฉันรู้สึกว่าดิฉันจะปลอดภัยแน่นอน เมื่อได้อยู่กับ safety belt เส้นนี้ละค่ะ นี่ไม่รู้มาจากรถคันไหนนะคะ ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าเรื่องการใช้ของนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งของในชีวิตประจำวันเนี่ยนอกจากคุณภาพนะคะ หรือว่าแบรนด์ที่สร้างชื่อมาแล้วเนี่ยแนวคิดของดีไซเนอร์เองก็เป็นสิ่งที่ซื้อใจผู้บริโภคได้ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ยังสะท้อนถึงตัวตนและอุปนิสัยของผู้ที่ใช้ด้วยล่ะค่ะ หากไม่เดินทางไกลมากป๋าเต็ดยังชื่นชอบในการใช้จักรยานพับที่สะดวกพกพาง่าย และยังได้ใช้ชีวิตปั่นไปเรื่อยๆ กับการชมวิวเมืองใหญ่ เขามองว่าแนวคิดในการอนุรักษ์จะน่าสนใจหากช่วยกันกระตุ้น ซึ่งในอนาคตยังอยากจัดคอนเสิร์ตที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะ
เป็นเรื่องของสำนึกมากกว่า เช่นอย่างเวลาเราทำงานคอนเสิร์ตเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ การกระตุ้นให้คนมีสำนึกในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมนะฮะเริ่มจาก ทิ้งขยะให้เป็นที่นะฮะเตรียมถังขยะเอาไว้แต่ว่าพอถึงเวลาคนก็ไม่ค่อยทิ้งอยู่ดีคนก็จะมักง่ายนะฮะ
เขาจะงดงามต้องอยู่
ตัวตนที่ชัดเจนทั้งบุคลิกและแนวคิดล้วนสะท้อนผ่านการทำงานทำให้ป๋าเต๊ดยุทธนาได้ฉายาเจ้าพ่อเด็กแนวเขาเป็นดีเจคนแรกที่คิดการยิงสปอตโฆษณาด้วยเกมสนุกๆจนผู้ฟังติดใจเป็นจำนวนมากรวมถึงการเปิดเพลงแนวอินดี้ที่หาฟังไม่ได้ง่ายนักเพื่อเป็นพื้นที่ให้กับนักร้องหน้าใหม่ ทุกวันนี้ยังเป็นอีกคนสำคัญที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนวงการเพลงไทยและยังไม่หยุดใช้ความคิดหามุมมองดีๆในการใช้ชีวิตเพื่อตัวเองและสิ่งรอบตัว อภิยา ฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ